ถ้าคุณศึกษากฎแรงดูดนะแล้วคุณยังใช้มันแล้วคุณยังไม่ได้ผลนะหรือการ manifest ไม่ได้ผลต้องถามในใจว่าคุณมีคำถาม2อย่างนี้ในหัวหรือเปล่าคำถามแรกเลยที่จะทำให้กฎแรงดูดไม่ได้ผลคือ when หรือเมื่อไหร่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามคุณตั้งคิดว่าเมื่อไหร่จะได้เมื่อไหร่จะได้เมื่อไหร่จะได้คุณจะไม่ได้เพราะอะไรเพราะจริงๆแล้วคอหรือแก่นของกฎแรงดูดก็คือการที่คุณต้องเป็นคนคนนั้นก่อนคุณถึงจะได้ในสิ่งนั้นคุณต้องเป็นคนที่คุณอยากจะเป็นคุณต้องเป็นคนที่ของสิ่งนั้นเป็นธรรมชาติของคนคนนั้นที่จะได้แปลว่าวันนี้สมมุติว่าคุณเป็นคน1ล้านคุณต้องการ10ล้านคุณต้องเป็นคน10ล้านก่อนภาษาฝรั่งเขาบอกว่า you only have what you already have คือคุณจะได้เฉพาะในสิ่งที่คุณมีมันแล้วเท่านั้นดังนั้นเนี่ยคุณต้องเป็นคนคนนั้นก่อนเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณถาม when แปลว่าอะไรเพราะคุณยังไม่เป็นแปลว่าคุณยังไม่ได้เป็นคนนั้นคุณเป็นคนแค่อยากจะเป็นคุณเป็นคนแค่1ล้านอยากจะได้10ล้านแต่คุณยังไม่ได้เป็นมนุษย์10ล้านเลยคุณยังไม่เป็นมนุษย์10ล้านก็ถาม when เมื่อไหร่จะได้เมื่อไหร่จะได้เมื่อไหร่ได้แล้วยิ่งคุณขยี้ไปว่าเมื่อไหร่จะได้เมื่อไหร่ได้แปลว่าอะไรคุณยังไม่ได้เป็นคนคนนั้นมันก็ยังไม่ได้ดังนั้นข้อแรกที่ถามเลยคือ when เหมือนคุณอธิษฐานขออะไรก็ตามถ้าคุณมีคำว่า when เมื่อไหร่นะขอให้ได้เมื่อไหร่จะได้อันนี้ไม่ได้หรือให้ได้ภายในเมื่อไหร่นี่ก็ไม่ได้เพราะแปลว่าคุณยังถามเรื่องของ when อยู่คุณยังมีเรื่องของเวลาเข้าไปอยู่คุณต้องมั่นใจอย่างศาสนาที่มีพระเจ้าทำไมถึงศึกษาใช้กฎแรงดูดมันแล้วมันง่ายเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเขาก็แบกอิงว่าพระเจ้าเนี่ยให้เขาเรียบร้อยแล้วพระเจ้าให้เขาแน่นอนมั่นใจเลยว่าพระเจ้าให้แน่นอนอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นศาสนาพุทธทำยังไงศาสนาพุทธต้องใช้วิธีการคือเราจะไม่ยึดติด กับตัวผลลัพธ์ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรได้เมื่อไหร่ก็คือมี timing ที่เหมาะสมตามแต่เหตุและปัจจัยทำได้เหมือนกันดังนั้นอย่ายึดติดกับ when 2อย่ายึดติดกับ how เมื่อไหร่ก็ตามที่เราถามว่าแล้วจะทำยังไงถึงได้แปลว่าเราได้ยังเพราะเรายังไม่ได้แปลว่าเรายังไม่ใช่มนุษย์10ล้านนะถ้าจะทำยังไงวะถึงจะได้10ล้านแปลว่าคุณยังไม่ได้อยู่ในมนุษย์10ล้านถ้าจะทำยังไงถึงจะได้ตรงนี้แปลว่าฉันยังไม่ได้แล้วพอคุณตาคุณจับที่เป้าอย่างเดียวโดยที่คุณไม่ได้สนุกกับกระบวนการคุณไม่ได้ enjoy กับกระบวนการถ้าถามอะไรคือ how แปลว่าคุณเริ่มมีความเครียดแล้วนะมันยังไม่ได้ทำไงให้มันได้เพิ่มขึ้นวะทำไงให้มันได้เพิ่มขึ้นทุกอย่างมันปิดหมดนะจริงๆแล้วทางที่จะไปถึงเป้าเนี่ยมันอาจจะมีล้านวิธีที่จะไปถึงเป้าวันนี้คุณไม่ดังคุณไม่จำเป็นต้องทำ 1,000 คลิปแล้วคุณถึงจะดังนะวันนี้คุณยังไม่ดังคุณจะทำคลิปเดียวโป้งแล้วคุณดังเลยก็ได้นะมีหลายคนดังใน3คลิป4คลิปดังในระยะเวลาแค่แป๊บเดียวโดยไม่ต้องทำเยอะขนาดนั้นเพราะอะไรเพราะมันมีไอเดียที่จะทำแต่ไอเดียนี่จะไม่เกิดถ้าเราไป fix วิธีการสมองของเราเนี่ยมันจำกัดสมองของเราเหมือนคอมพิวเตอร์เก่งก็จริงแต่คอมพิวเตอร์ที่ไม่ต่อเน็ตไม่เกิดประโยชน์เราก็เล่นได้แต่ไฟล์เก่าๆสมองเราคิดได้แต่สิ่งที่เคยคิดมาแล้วคิดได้แต่สิ่งที่เคยเห็นแต่ถามว่ามันมีวิธีไหนที่มันไม่ใช่วิธีที่เราเคยเห็นอีกอะมันมีอีกล้านวิธีนะที่มันจะทำได้อะมันมีอีกหลายๆล้านที่จะทำได้แต่เมื่อไหร่ก็ตามเราไปคิดถึง how สมองเราทำงานสมองเราทำงานเสร็จเราก็จะคิดเฉพาะวิธีที่มันทำได้แต่วิธีอื่นๆที่มันนอกเหนือจากนั้นเราก็จะปิดเราจะเหมือน ม้าลำปางที่แบบปิดซ้ายขวาฉันจะเอาตรงนี้อย่างเดียว นี่แหละมันเลยไม่ได้ ยิ่งไปถาม how เกิดอะไรขึ้น เกิดความเครียด เมื่อไหร่ก็ตามที่ถาม how เราจะเอาเป้าเป็นตัวตั้ง แล้วเราจะทำทุกอย่างเพื่อไปได้ถึงเป้า แปลว่าเรากำลังตั้งเป้าด้วยตัณหา เราไม่ได้ตั้งเป้าด้วยฉันทะ เราไม่ได้ enjoy หรือสนุกกับกระบวนการ แต่ถ้าเรา enjoy และสนุกกับกระบวนการ สิ่งที่มันจะเข้ามาระหว่างการกระทำของเรา เราจะมีความสุข เราจะมีไอเดียเจ๋งๆ ไอเดีย excitement ไอเดียที่มีความสุข ไอเดียที่เป็น inspiration แล้วเรา follow หรือว่าทำตามไอเดียที่เป็น inspiration เราเดี๋ยวเราไม่ต้องคิดหรอกว่าวิธีการเนี้ยมันจะทำได้ไหม แต่มันจะมีวิธีการที่ไอ้นี่น่าทำเฮ้ยไอ้นี่เจ๋งไอ้นี่น่าทำไอ้นี่เจ๋ง สุดท้ายการที่คุณทำจากสิ่งเนี้ยมันเป็นทางที่ง่ายชัดและสบายที่สุดที่จะไปได้ถึงเป้าเหมือนกัน ที่มันมีอะไรฟลุกๆตุ้มเดียวแล้วได้เลยก็ได้นะ จุดเนี้ยมันคือการที่คุณ follow ความตื่นเต้นภายใน หรือ follow inspiration ข้างในอันนั้น 2คำถามที่จะถามเลยนะ คือ when เมื่อไหร่กับ how ยังไง ให้กลับเข้าไปที่ความรู้สึกเหมือนกับว่าเราได้สิ่งนั้นเรียบร้อยแล้ว และการกระทำทุกอย่าง follow inspiration follow แรงบันดาลใจ follow ความสนุก follow ความตื่นเต้นทำอันเนี้ยและผลลัพธ์จะได้ 100% ถ้าคุณสนใจสาระความรู้แบบนี้คุณสามารถกดติดตามกด subscribe ได้นะครับ ทุกครั้งที่มีคลิปใหม่จะได้รู้ก่อนใครครับ